ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้ประกอบพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์เพื่อเตรียมจัดวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์การแข่งขันซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์ซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะ ใน 3 จังหวัดหลักกรุงเทพมหานครชลบุรี สงขลา รวมถึงจังหวัดนครราชสีมาที่เป็นสถานที่จัดการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์วันพรุ่งนี้บรรดา คนไทยพากันออกมารอต้อนรับขบวนไฟพระฤกษ์กันได้เลยนะคะ
ค่ะ
สำหรับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางโปรดปรานสมานมิตรรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยเป็นประธานในพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์เข้าสู่ตะเกียงเพื่อเตรียมการจัดกิจกรรมวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์สำหรับการแข่งขันซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์ ซึ่งมีผู้บริหารและผู้ช่วยปฏิบัติการการกีฬาแห่งประเทศไทยเข้าร่วมพิธีณห้องเก็บรักษาไฟพระฤกษ์ชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาการกีฬาแห่งประเทศไทยพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์ครั้งนี้จัดขึ้นเพื่ออัญเชิญไฟพระฤกษ์เข้าสู่ตะเกียงประจำจังหวัดเจ้าภาพทั้ง 4 แห่ง ได้แก่กรุงเทพมหานคร จังหวัดชลบุรี จังหวัดสงขลา ในการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และจังหวัดนครราชสีมาที่เป็นเจ้าภาพหลักในการจัดการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 ที่จะมีขึ้นช่วงต้นปีหน้า เพื่อเป็นความสิริมงคลตลอดจนเตรียมความพร้อมในการอัญเชิญไฟพระฤกษ์ไปร่วมกิจกรรมวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์ในวันพรุ่งนี้ก็คือ 16 พฤศจิกายน ณ จังหวัดเจ้าภาพทั้ง 4 แห่งต่อไปนั่นเองค่ะ สำหรับเส้นทางวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์กรุงเทพมหานคร ชาวกรุงฟังให้ดีนะคะเพื่อจะออกไปร่วมรอต้อนรับ
ค่ะ
ร่วมซึมซับบรรยากาศร่วมเป็นส่วนหนึ่งในภาพแห่งประวัติศาสตร์ในวันพรุ่งนี้นะคะจุดปล่อยตัวจะเริ่มต้นขึ้นที่ลานกิจกรรมอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ
อืม
แล้วก็ไปจนถึงอาคารนิมิบุตร จากอาคารนิมิบุตรก็จะวนกลับมาที่ราชมังคลากีฬาสถานระยะทางรวม 67 กิโลเมตร ผู้วิ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหลักๆเรียกว่าเป็น 73 ไม้ แต่จริงๆแล้วแต่ละไม้ก็จะมีผู้ร่วมขบวนเป็นจำนวนมากนั่นเองนะคะอย่างไม้แรกเปิดด้วยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะเริ่มต้นจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเอง เดี๋ยวขออนุญาตอ่านไปจนถึงไม้ 4 ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยเจาะเป็นบางไม้นะคะเพราะว่ามีทั้งหมด 73 ไม้ส่งต่อไม้ที่ 2 คือ ST วารีระยาสุขเกษมนะคะนักกีฬาทีมชาติไทย ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงไม้ที่ 3 คืออยู่บัลลังก์ทับทิมแดง นักเทควันโดแชมป์โลก หมาดๆเลยก็จะรออยู่ที่ป้ายรถเมล์ปากซอยรามคำแหง 12 นะคะไม้ที่ 4 ร้อยเอกสมบัติบัญชาเมฆหรือที่เรารู้จักกันดีในนามของคุณบัวขาวบัญชาเมฆ
ค่ะ
นักมวยไทยชื่อดังก็จะรอรับไม้จากอยู่บัลลังก์ทับทิมแดงที่ป้ายรถเมล์หน้าโคเวนั่นเองนะคะ
ค่ะ
จริงๆผ่านหลายจุด
อา
ต้องให้นึกภาพตามนี้
ค่ะ
กว่าจะวนมาที่ราชมังคลากีฬาสถานอีกครั้งเนี่ยผ่านสถานที่สำคัญของกรุงเทพมหานครมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นลานคนเมือง
อืม
หรืออย่างไม้21คุณผู้ชมคะไปดักรอกันได้บิวภูริพลบุญสอน
ค่ะ อา
ที่สะพานพระพุทธยอดฟ้าได้เก็บวิวที่สวยงามด้วยนะ
ลมกรดค่ะ ค่ะ อาถูกต้องนะคะ
ไปรอกันได้นะคะหรือจะเป็นย่านสวนจตุจักรก็จะมีทั้งคุณเต๋าสมชายเข็มกลัด
อืม ค่ะ
คุณเกรทวรินทร์ตันหการนักเอกพระเอกชื่อดังรวมถึงคุณโดมปกรณ์ลำก็มีเช่นกันนะคะแต่ถ้าอยากจะเตรียมตัวเนี่ยก็ไปรอกันได้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากตั้งแต่ช่วงเวลา
อืม ค่ะ อืม
7 นาฬิกาแต่ว่าออกสตาร์ทจริงๆก็คือ
ค่ะ
8 นาฬิกานั่นเองวันนี้เราขอพูดเฉพาะกรณีที่เป็นขบวนคบเพลิงไฟพระฤกษ์ในกรุงเทพมหานครนะคะจะมีขึ้นวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ อา ค่ะก็จดจำจุดเอาไว้ให้ดีๆนะคะรักนักกีฬาคนไหนเชียร์นักกีฬาคนไหนก็ไปประจำจุดได้อย่างที่เมื่อกี้น้องนานได้ไล่เลียงให้ฟังกันแล้วนะคะแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ของเรานะคะเราเรื้อจากการจัดทัวร์นาเมนต์กีฬามานาน 18 ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะ
ค่ะ
ให้ช่วยกันสนับสนุนแล้วก็เป็นเจ้าภาพที่ดีด้วยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของบรรยากาศไฟพระฤกษ์นะคะในวันพรุ่งนี้นะจะเริ่มตั้งแต่เวลา
ค่ะ
7 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ